เฮ็ดหยังนี่ ฮะ
ประชาช็อค
โว้ อินขนาดเลย
ไปประชาช็อคสุดประหยัด
เหรอ
ไปบ่ฮอดโซบาเฮาก็ต้องเฮ็ดกินเอง
หัวหมากแค่นี้คือบ่ไป300กว่าโลนึง
ค่ะ
โอ้ลงทุนมาเฮ็ดเองเลยบ่โอ้อินโอ้อินเด้นี่
เฮ็ดสูตรลัด
ใส่อีหยังเนี่ยนมชมพู
อันนี้ Dutch Mill
เหรอมันสิมีดัชมิลกับ
เคยแอนซีได้ลง
ช็อกช็อกมันบ่
อยู่ข้างล่างวะชมพูเลยเนาะ
โอ้โหไปเบิ่งรูปอย่างหลายประชาช็อก
นี่ประชาช็อค
ชมพู มันมิ่นช็อกบ่แม่นบ่ เคยได้ยินแต่มิ่นช็อก
จะเคยได้ยินบ่
<laughs> เคยแล้วเนาะมิ่นช็อกเขาชนแก้วกันทุ่มๆอยู่
ก็ข่อยบ่มักเนาะข่อยอยากกิน ประชาช็อค ทำไมล่ะ
เออ
นี่ข่อยเบิ่งมันสิเป็นบ่ประชาช็อค ข่อยว่าข่อยจะช็อกก่อนหรือเปล่า
หากินง่ายแท้
อันนี้สิ
อ๋ออันที่ว่าไอ้ช็อกโกแลตมันสิอยู่เทิงบ่เอามันขึ้นลงไหลไหลมันขึ้นไหลลงบนกันตัวสีตัวแดนเอ้าบัดนี้มันสองชั้นมันแม่นเลยมันบ่ใช่
เอ้า
บ่ใช่แล้วไปไปรามคำแหงดีกว่าข่อยว่า